เปิดฉากแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับโครงการช้าง Road to El Clasico การแข่งขันฟุตบอล สี่ คนชิงแชมป์ประเทศไทยในศึกเส้นทางสู่แชมป์เหนือแชมป์ชิงรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับที่ประเทศสเปนและร่วมชมฟุตบอลแมตช์หยุดโลกในศึกเอลกลาซิโกระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกับเจ้าบุญทุ่ม เอฟ ซี บาร์เซโลนาโดยเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาได้เริ่มเปิดสนามในรอบคัดเลือกในระดับภูมิภาคสนามแรกไปแล้วที่จังหวัดอุดรธานีบริเวณห้างสรรพสินค้ายูดีทาวน์โดยได้รับความสนใจจากแฟนบอลและผู้ที่สนใจชาวอุดรเป็นจำนวนมากสำหรับพิธีเปิดมีนายสรกิจลัทธิธรรมผู้จัดการฝ่ายการตลาดกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดเป็นประธานในงานพร้อมด้วยผู้บริหารจากช้างและศิลปินดารานักแสดงมากมายที่มาสร้างสีสันในงานโดยเริ่มด้วยขบวนพาเหรดนักกีฬาและดารานักแสดงที่นำมาโดยแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนกิกดนัยจารุจินดาอเล็กซ์เรนเดลเอเอปัญญาพลเดชสงและไม้บวรพจน์ใจกันทาในส่วนของบรรยากาศการแข่งขันก็สนุกตื่นเต้นเร้าใจการแข่งขันฟุตบอล สี่ คนช้าง Road to El Clasico ครั้งนี้จะเล่นกันในกรงเหล็กโดยไม่มีออกเล่นกัน สิบ นาทีไม่มีพักครึ่งหากทีมไหนยิงได้ ห้า ประตูก่อนจะเป็นฝ่ายชนะทันทีโดยมีการแข่งขัน สอง รุ่นด้วยกันคือในประเภทประชาชนทั่วไปและประเภทเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีในส่วนของรอบภูมิภาคนี้จะแข่งขันทั้งสิ้น เก้า สนามด้วยกันทั่วประเทศและจะหาตัวแทนแต่ละภูมิภาคจำนวน แปด ทีมแบ่งเป็นประชาชนทั่วไป สี่ ทีมและเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีอีก สี่ ทีมไปแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยที่กรุงเทพมหานครณ ลานห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ในวันที่ เก้า กันยายนนี้ นอกจากนี้ในวันเปิดสนามแรกที่ยูดีทาวน์จังหวัดอุดรธานียังมีฟุตบอลแมตช์พิเศษซึ่งเป็นการนำเอาดารานักแสดงชื่อดังที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองสโมสรทั้งเรอัลมาดริดและ เอฟ ซี บาร์เซโลนามาร่วมแข่งขันกันด้วยโดยทีมราชันชุดขาวประกอบไปด้วยแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนกิกดนัยจารุจินดาโจ๊กเกอร์นพชัยมัทวีวงศ์เวฟสารินบางยี่ขันและอเล็กซ์เรนเดลส่วนทีมแฟนคลับบาร์เซโลนานำทีมมาโดยพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองเอเอปัญญพลเดชสงนิวชัยพรภูพาสไม้บวรพจน์ใจกันทาและพี่เมฆวินัยไกรบุตรซึ่งผลการแข่งขันก็เป็นทีมบาร์เซโลนาของพี่แท่งเอาชนะไปได้ในการดวลจุดโทษสกอร์รวม แปด ประตูต่อ เจ็ด หลังเสมอกันในเวลา สิบ นาที หก ประตูต่อ หก สำหรับโครงการช้าง Road to El Clasico ครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แฟนฟุตบอลชาวราชบุรีไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดผู้ที่สนใจสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมช้าง Road to El Clasico ได้ทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิล ไลฟ์ยูไลฟ์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ช้างเวิลด์
Butterfly, well, you landed on my mind. Damn right you landed on my ear and then you Inside. And now I see you perfectly behind closed eyes. I wanna fly with you, and I don't wanna lie to you, cause I, cause I can't recall a better day. Sun coming to shine.